สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำลาบหมูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราใช้หมูอยู่ขีดนึงนะคะแล้วก็หนังหมูอันนี้เราต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเวลาต้มต้องให้เปื่อยนะคะ แต่ถ้าต้มแป๊บเดียวมันแข็งไปทำลาบหมูมาแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ เวลาไปซื้อที่ตลาดบางร้านเขาก็จะมี ต้มไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเรากลับมาถึงบ้านเราต้องเอามาต้มอีกรอบนึงนะคะ เรามาดูผักกันเลยค่ะ ผักมีหลายอย่างนะคะ อันนี้มะนาวใช้อยู่ลูกหนึ่งก็น่าจะพอนะคะ หอมแดงนะคะ เราแนะนำว่าต้องเป็นหอมแดงเราไม่ใช่หอมแขกนะคะ หอมแขกมันจะไม่หอม หอมแขกเนี่ยเขาไว้สำหรับทำยำนะคะ และใบมะกรูดนี่อ๋อยเพิ่งไปเด็ดมาจากสวนตะกี้นี่เองสดๆอยู่เลยนะคะ หั่นซอยเล็กๆจะหอมมากเลยสำหรับใส่ลาบนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชี ชีฝรั่งใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่เราจะแบ่งไว้โรยข้างหน้าจานอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะเพื่อนเพื่อนเราจะหั่นผักกันนะคะ ต้นหอมผักชี ต้นหนึ่งก็น่าจะพอนะคะ เราไม่ต้องใช้เยอะนะคะ อันนี้เราทำสำหรับจานหนึ่ง ชีฝรั่งตะกี้ใส่ไปแล้วเพิ่มอีกต้นนี้ใบมะกรูดเราจะทำแบบนี้นะคะ วิธีซอยบางคนจะซอยไม่เป็นนะคะ เราจับม้วนๆกันแบบนี้นะคะ ม้วนกัน หั่นซอยเล็กๆนะคะ ใส่ลาบหมูนี่หอมมากเลยค่ะบางคนจะมองผ่านนะคะ มองข้ามว่าไม่ต้องใส่ไว้ใส่ต้มยำ ที่ไหนได้ตามต่างจังหวัดเขานิยมกัน เวลาจะทำลาบหมูทีก็ไปเด็ดใบมะกรูดมาทำนะคะ มาซอยมันจะหอมมากเลยอันนี้ต่อไปเป็นใบสะระแหน่นะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ เพราะผักมันมีเยอะมีหลายอย่างอยู่แล้วนะคะ ก็ซอยสะระแหน่ซอยแบบ ใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็ ต่อไปเป็น หอมแดงนะคะ ก็มะนาวนะคะ มะนาวลูกหนึ่งก็น่าจะพอนะคะสำหรับจานหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียม ผัดหมายถึงไปคั่วหมู กันก่อนนะคะ น้ำเดือด เราใส่น้ำนิดนึงนะคะ เราก็จะคั่ว หมูนะคะ ถ้าไม่ใส่น้ำมันจะแห้งนะคะ มันจะเหม็นไหม้หม้อ คนนะคะให้หมูสุก หมูต้องสุกนะคะ ถ้าหมูไม่สุกแล้วอันตราย ช่วงนี้มีข่าวกินหมูดิบนะคะ กิน ลาบหมู หมูไม่สุกอ่ะ ถึงตายได้เลยนะคะ เราเอานี้ลงไปเลยนะคะ มันจะได้ร้อนๆนะคะ เราก็ดูว่ามันหายแดงหรือยัง ถ้ามันหายแดงก็แสดงว่าโอเคสุกแล้ว ปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะ ใช้ได้นะคะ เราปรุงแบบง่ายๆนะคะ ใส่มะนาวเลยค่ะ อันดับแรก ใส่ไป2ชิ้นก่อนนะคะ เผื่อว่ามันจะเปรี้ยวไป เราจะใส่ น้ำปลา1ช้อน ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะ อันนี้ช้อนแกง นะคะ แล้วก็ ใส่ข้าวคั่ว1ช้อนค่ะ ข้าวคั่ว1ช้อน พริกเนี่ย แล้วแต่ชอบมากชอบน้อยนะคะ เราใส่สัก2ช้อนเล็กๆนะคะ กะปริมาณเอาเองนะคะ อันนี้ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ กันก่อนนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ รสเข้มข้นกำลังดีเลยนะคะ พอได้ที่แล้วเอาผักลงไปให้หมดเลยนะคะ ผักที่เราหั่นไว้ที่ซอยไว้ตะกี้นี้ลงไปให้หมดเลยนะคะ รสแซ่บมากเลยค่ะ ใส่ โรยเนี้ยก็ดู น่าทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานเสิร์ฟอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยนะคะ เพิ่งจะนึ่งข้าวเหนียวตะกี้นี้ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ทานกับลาบ เป็นอะไรที่เข้ากันดีมากเลยนะคะ นี่ได้จานหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาโรยสะระแหน่นะคะ ถ้ามีพริกทอดก็ใส่พริกทอดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะผักนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าจะใส่ผักอะไร แล้วแต่เราชอบผักอะไรนะคะ จะมีแตงกวา มีอะไรได้หมดนะคะ เรียบร้อยค่ะ ลาบหมูของเรานะคะ รสแซ่บมากเลย พร้อมเสิร์ฟ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ